MerciVitaminC เขาไม่ได้มีแค่เซรั่มแล้วนะคะคุณ พาไปลองเมอร์ซี่น้ำตบวิตซีตัวใหม่ตัวนี้เลย ที่เขาว่าช่วยกู้ผิวใสลดสิวคุมมันแบบบางเบา ไม่ทำร้ายไม่อุดตันผิวจะจริงแค่ไหนไปพิสูจน์กันค่ะ เสร็จแล้ว
ปะ
แกไปงี้เลยเหรอ
อืมหนูไม่อยากแต่งหน้าสิวมันขึ้นบ่อยอะช่วงเนี้ย
สิวยังไม่เท่าไหร่ แต่ฉันว่าหน้าแกหมองไปนะ
นี่แหละประเด็นอยากหน้าขาวใสแต่ใช้อะไรสิวก็ขึ้น
แกก็ลองสูตรขาวใสสำหรับคนเป็นสิวง่ายสิ
มันจะอุดตันหรือเปล่า
เป็นน้ำตบบางเบาเลยสูตรเนี้ย
หรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะ การที่เรามีผิวหน้าอิ่มฟูกระจ่างใสไร้สิวเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นผิวหน้าในฝันของใครหลายๆคนเลยเนาะ แต่สำหรับคนที่เป็นสิวง่ายเนี่ยค่ะผมเข้าใจเลย แค่จะดูแลให้สิวหายเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องยากแหละ คือไม่ต้องคิดเรื่องผิวขาวใสเลย เพราะว่าการที่เราหน้าเป็นสิวเนี่ยค่ะ เราจะมีข้อจำกัดในการใช้ครีม หรือว่าจะใช้สกินแคร์เราก็ต้องระวังใช่ไหมคะ จะต้องเลือกที่ไม่อุดตันไม่แพ้ไม่หนักผิว คือถ้าเลือกผิดเนี่ยก็จะเกิดปัญหาสิวอุดตันสิวเห่อขึ้นมาอีก หรือใครที่อยากจะผิวใสเนี่ยก็ต้องไปเลือกสกินแคร์ที่ไม่อุดตันไม่ทำให้หน้ามันไม่ก่อให้เกิดสิว ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปเลือกให้เหมาะสมนะคะคุณ ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวเนี่ยก็มีหลายอย่างเนาะคุณไม่ว่าจะเป็นครีมเซรั่มโทนเนอร์ แต่ที่คุณมักจะไม่ค่อยพูดถึงกันเนี่ยก็คือน้ำตบนะแต่คุณรู้ไหมคะว่าน้ำตบเนี่ยเป็นสกินแคร์บำรุงผิวหน้าที่ดีเลย เพราะว่าเขาทั้งบางเบาไม่หนักผิวนะ ก็เหมาะสำหรับคนที่หน้ามันหรือว่าเป็นสิวง่ายอย่างมองเนี่ยค่ะมองเป็นคนผิวค่อนไปทางมันเนาะคุณที่ตามมองอยู่ก็น่าจะทราบนะคะ เพราะน้ำตบเนี่ยเป็นสกินแคร์ที่หมองจะเรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลยก็ได้ จริงๆวันนี้หมองมีน้ำตบแบรนด์หนึ่งที่หมองอยากจะมารีวิวให้คุณได้ดูกัน ซึ่งหมองเคยรีวิวเจลล้างหน้าแล้วก็เซรั่มวิตซีของเขาไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขาออกน้ำตบแล้วนะคุณ คือสูตรนี้เลยค่ะ MERCI VITAMIN C MICRO WATER ESSENCE นะ ก็เป็นน้ำตบบำรุงผิวให้ผิวขาวใสนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันก็ทำให้เป็นสิวง่ายเนาะ สูตรนี้มีส่วนประกอบหลักๆอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือ AMINOPROPYL ASCORBYL PHOSPHATE นะคะคุณ เป็นอนุพันธ์วิตามินซีตัวหนึ่งที่เราไม่ค่อยคุ้นหูหรอก ละลายน้ำได้นะคะ มีความเสถียรสูง ก็มีฤทธิ์ต้านริ้วรอยนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสโดยไปลดการสร้างเม็ดสีเมลานินเนาะ ก็ลดพวกเม็ดสีผิวจุดด่างดำต่างๆได้ เขามีรายงานการวิจัยทางคลินิกนะคะคุณ เป็นการศึกษาแบบ in vivo นะ ก็คือเป็นการทดลองในคนเนาะ มีผู้เข้าร่วมก็คือเป็นอาสาสมัครทั้งหมด 33 คนเนี่ยค่ะ พบว่าการทดสอบที่มี AMINOPROPYL ASCORBYL PHOSPHATE 0.5% เนี่ยสามารถลดรอยดำได้นะหลังจากใช้ผ่านไปแล้วค่ะ 8 สัปดาห์ ก็คือลดได้ประมาณ 29-33% แล้วก็ลดริ้วรอยลงได้ประมาณ 23% หลังจาก 8 สัปดาห์เช่นกัน สารตัวที่ 2 นะคะ ก็คือโซเดียมไฮยาลูโรเนตก็มีขนาดโมเลกุลที่เล็กนะสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดี อย่างที่คุณรู้นะว่าไฮยาเป็นตัวที่มาช่วยเติมน้ำให้ผิวให้ผิวอิ่มน้ำให้ผิวกระชับ แล้วก็ลดริ้วรอยได้นะคะ สารตัวที่ 3 ก็คือ zinc PCA ค่ะ ก็ถือเป็นสารที่คนเป็นสิวหรือว่าคนผิวมันรู้กันดีเนาะว่า zinc PCA เนี่ยมาช่วยควบคุมความมันบนใบหน้ายับยั้งการผลิตน้ำมันใต้ผิว ก็เลยลดการเกิดสิวได้แถมสูตรนี้ใส่ zinc PCA มาเป็นอันดับต้นๆในสูตรเลยนะคะ ก็คือเรียกง่ายๆว่าปริมาณที่ใส่มาเนี่ยเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันสิวอุดตันต่างๆเนี่ยค่ะสูตรนี้เหมาะเลย นอกจากนี้เขายังมีสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง มี sea water นะคะเป็นน้ำแร่จากทะเลเนาะมาช่วยต้านอนุมูลอิสระต้านการเกิดริ้วรอยมีกลูตาไทโอนมี alpha arbutin มาช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะลดการเกิดจุดด่างดำต่างๆ อันนี้เป็นตัวน้ำตบเขานะคุณน้ำก็จะออกแนวสีใสๆนะคะเหมือนน้ำเปล่าเลย มีกลิ่นส้มนิดๆนะคะ แต่ว่าเวลาทาเนี่ยจะรู้สึกว่าชุ่มชื้นผิว ซึมไวไม่เหนอะหนะนะคะ เวลาใช้หน้าก็ไม่มัน คือหลังใช้เนี่ยแต่งหน้าได้ทันทีเลย เวลาใช้อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ มันก็จะหยดลงที่ฝ่ามือแล้วก็ตบๆๆให้ทั่วหน้าเลย ใช้เป็นเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ แต่อย่าลืมลูบลงมาที่ลำคอหน่อยเนาะ
Okay.
ก็จะเป็นการแบบเหมือนบำรุงผิวที่บริเวณลำคอไปด้วยสำหรับเมอร์ซี่น้ำตบสูตรนี้นะคะหมอก็ใช้เป็น first step ในการที่ดูแลผิว คือล้างหน้าเสร็จซับหน้าแห้งเนี่ยค่ะ ก็ใช้น้ำตบสูตรนี้ต่อเลย คือถ้าเป็นช่วงวันหยุดบางทีเราเป็นสายขี้เกียจหมอก็คือใช้น้ำตบตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะ <laughs> ถ้าจะออกไปข้างนอกก็ค่อยทาครีมกันแดดก่อนแล้วค่อยออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าใช้ง่ายบางเบานะเขาบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นด้วยผิวกระจ่างใสด้วย ข้อดีอีกอย่างก็คือว่าเขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารฟอกผิวไม่มีซิลิโคนไม่มีไขมันจากสัตว์ไม่มีพวกสารกันเสียและน้ำมันหอมระเหยหรือว่าสารชำระล้างนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แพ้สารเหล่านี้แล้วก็กังวลว่าจะระคายเคืองเนาะสูตรนี้ไม่มีนะใช้ได้นะคะ คือหม่องใช้มาสักพักแล้วนะ แต่ว่าเวลาที่เราใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ คือหยดไม่กี่หยดเองเราก็ตบทั่วหน้าแล้วก็ลำคอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแบบมันเป็นอะไรที่100 ซีซีเนี่ยหม่องว่าน่าจะใช้ได้นานพอสมควรเลยหม่องว่าความรู้สึกแรกที่ใช้คือเขาให้ความชุ่มชื้นกับผิวแบบโอเคเลย หลังใช้เนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าคันหรือว่ายุบยิบผิวนะหม่องว่าความมันบนใบหน้าระหว่างวันเนี่ยก็ลดลงนะคะ พวกสิวอุดตันที่จมูกหรือว่าที่คางเนี่ยก็ดูน้อยลงไปด้วย พอผิวเราชุ่มชื้นขึ้นเนี่ยพวกรูขุมขนต่างๆเนี่ยก็ดีขึ้นเนาะ แบบที่หม่องใช้เนี่ยนะคะเขาเป็นขนาด100 ซีซีนะคะคุณใครที่สนใจก็คือหาซื้อได้ที่วสันต์เลยสำหรับคุณที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยให้ผิวกระจ่างใส หรือมาช่วยลดปัญหาหน้ามันเป็นสิวรวมถึงสิวอุดตันนะคะเมอร์ซี่ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ใครที่ลองใช้เมอร์ซี่น้ำตบสูตรนี้แล้วอย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ